แรงกระทำกับวัตถุได้ข้อมูลดังกราฟครับในช่วงเวลาที่มีแรงกระทำนั้นจะทำให้วัตถุเปลี่ยนโมเมนตัมไปเท่าใดนะครับ การหาการเปลี่ยนโมเมนตัมนะครับจากกราฟที่ได้จากอาจจะเป็นการทดลองนะครับเพราะฉะนั้นกราฟตรงนี้ถ้าเป็นกราฟของแรงกับเวลานะครับเราสามารถหาการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมหรือหาการดลได้จากพื้นที่ใต้กราฟครับเพราะนั้น เราก็บอกได้ว่าการ เปลี่ยนแปลง โมเมนตัม นะครับ สามารถหาได้จาก พื้นที่ ใต้ กราฟครับ เพราะนั้น จากในที่นี้เราอาจจะเขียนเป็นสัญลักษณ์การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมได้ว่าเป็นเดลต้า P ครับเราก็อาจจะบอกได้ว่าเท่ากับ พื้นที่ใต้กราฟรูปนี้ครับเป็นพื้นที่ รูปนี้นะฮะเป็นพื้นที่ทั้งหมดนี้เนาะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูครับเพราะนั้นเราก็ใช้สมการของสี่เหลี่ยมคางหมูมาหาพื้นที่นะครับ ก็ได้ว่า1/2คูณผลบวกด้านคู่ขนานครับด้านคู่ขนานคือด้านนี้กับด้านนี้นั่นคือด้านคู่ขนานนะครับ ด้านที่เป็น ด้านล่างก็คือเป็นสเกล1นะครับด้านบนก็คือเป็น 0.2 ถึง 0.4 ก็เป็นสเกล 0.2 นะครับเป็น 0.2 นะฮะ ก็เป็น 1 บวกกับ 0.2 นะครับ คูณกับสูงครับคูณกับสูงก็คือ สูงขึ้นไปนะครับก็คือ 20 ครับคูณกับ 20 เนาะ2อาจจะตัดกันนี้เลยก็ได้ครับเป็น 10 นะครับ ตรงนี้เป็น 1 ตรงนี้ฮะเป็น 1.2 นะครับคูณกับ 10 ก็จะกลายเป็น 12 ครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเดลต้า P จะเท่ากับ 1.2